เราอาจจะต้องไปไอ้นี่ดูนะครับ ลอง search ดูสมัคร search นะว่าสมัคร TikTok Shop Creator นะครับ ช่องผมไม่ได้สอนในการใช้ TikTok นะ ผมมาสนทนาธรรมนะครับ <laughs> จะให้มานั่งจิ้มว่าแบบโอเคต้องไปตรงนี้ตรงนี้ อันเนี้ยเราเราอาจถ้าเราเจอกันอ่ะอาจจะทำได้ แต่แต่ถ้าในไลฟ์สดผมไม่ได้ไม่สอนนะครับ จะมีต้องมีผู้ติดตามพันคนก่อนหรือเปล่าคะอืมน่าจะใช่นะมันถึงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนก่อน แล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีข้อกำหนดอยู่ครับ หลักๆจะมีเท่านี้ สวัสดีครับพี่แหลม เออ สวัสดีจ้าซีโร่ สบายดีไหม ขอให้อาจารย์หายไวๆนะ สาธุครับ ขอให้ไม่พบความผิดปกติใดๆนะ สาธุ ก็รอลุ้นรอลุ้นกัน รอลุ้นกัน เราก็ปฏิบัติบูชาได้ เออ อย่าลืมเจริญเมตตาให้ให้อาจารย์ด้วยนะครับ สบายดีโอ้ไม่ได้เจอนานเลยนะซีโร่ สวัสดีครับน้องแหลม สวัสดีครับ ขอให้อาจารย์หายไวๆขอบคุณครับผม สาธุนะ ต้องพักกี่วันครับ จริงๆเนี่ยอ่าจริงๆตั้งแต่เรื่องกล่องเสียงและอาจารย์ควรจะต้องพักสักห้าวัน แต่เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูกันว่าอาจารย์จะพักกี่วัน แต่ผมมั่นใจว่าไม่เกินวันจันทร์หรอกวันอะเต็มที่ก็คือคืนนี้ใช่ป่ะ แล้วก็อีกคืนนึงอะสมมติผล เอ็ม อาร์ ไอ มาหมอให้นอนอีกหมอขอดูอาการอีกคืนนึงอะวันคืนวันอาทิตย์วันจันทร์อาจารย์ก็กลับบ้านแล้ว อาจารย์ไม่อยู่นานหรอก เชื่อดิ จริงป่ะ อืม แต่อยากให้อาจารย์พักยาวๆ อยากให้พักยาวๆแบบยาวไปจนถึงนู่นเลยอ่ะวันศุกร์หน้าเลยอ่ะ จริงๆนะ เออ ผมใช้วิธีสมัครผ่าน TikTok Seller ปักตะกร้าได้ทันทีใช่จ้ะ ผู้ติดตามศูนย์คนก็ปักตะกร้าได้จ้ะ ถ้าทำผ่าน Seller แต่มันไม่ค่อยดีหรอก มันมีข้อจำกัดเยอะ อืม ผมเคยทำผมเคยทำเหมือนกัน อาจารย์กลับบ้านได้พักไหม เดี๋ยวอาจารย์ก็ได้กลับได้พักอยู่แล้วนะครับ สั่งซื้อหมูสองแพ็คช่วยค่ารักษาอาจารย์สาธุจ้ะ อนุโมทนาด้วยนะครับ อืม มันต้องถอน มันต้องถอนบัญชีของเราออกจาก TikTok Seller นี่ผมมาทำอะไรเนี่ย ไม่มีใครสนทนาธรรมกับผมเลยเหรอทำไมถามแต่เรื่อง e TikTok Seller เนี่ย <laughs> ถามได้ถามได้ ถ้ารู้ก็จะตอบถ้าไม่รู้ก็จะไม่อย่างนั้นแหละ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะใช่ เอ็ม อาร์ ไอ เสียงดังใช่ เครื่องมันแบบ มันหมุนเยอะเนอะอืม อัปเดตอาจารย์อาการอาจารย์ด้วยค่ะ ก็ไม่มีอะไรรอรอ เอ็ม อาร์ ไอ ตอนสามทุ่มนะครับ เบื้องต้นตรวจสอบอ่าปกติปฏิกิริยาของร่างกายเนี่ย อาจารย์ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องนั้นนะอืม ปกติเลยอาจารย์ test ระบบ test ทุกอย่างม่านตาอะไรต่างๆ ทุกอย่างปกติหมด คุณหมอบอกเลยว่าปกติไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่อาการมันเรื้อรังเนาะ หมอเนี่ยเขาก็เลยให้เข้า เอ็ม อาร์ ไอ เลยตรวจเลยเช็คจบ ถ้า เอ็ม อาร์ ไอ ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเลย เจอก็รักษาไม่เจอก็ จะได้กลับบ้านพักผ่อนอืม เดี๋ยวรอสามทุ่มครับอาจารย์ เอ็ม อาร์ ไอ ตอนสามทุ่มนะ อันแหละมุมนี้จึ้งมากเลยครับขอบคุณครับ แหมรู้งี้รู้งี้ไลฟ์ตรงนี้นานแล้ว <laughs> ไม่หรอกโปรแกรมอะไรพวกนี้มันยังไม่พร้อมเลย อืม สวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุ ไม่ได้สัจชายะพุทธวจนะต่อเลยเนาะ เดี๋ยว สามทุ่มรู้เรื่องน่าจะสี่ทุ่มนะพี่ <laughs> กว่าจะเสร็จหมายถึงกว่าจะ เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จอะ แอดไฟข้างหลังสวยมากค่ะสั่งที่ไหนคะสั่งในช่องช่องนั้นน่ะ <laughs> ช่องช่องอื่น <laughs> ไม่ได้สั่งใน TikTok อะจ๊ะ ช่องคล้ายๆ TikTok อืมมาจากจีนเหมือนกันนั่นแหละช่องนั้นแหละ อาจารย์นอนไม่พอเพราะยามันแรงอืมสเตียรอยด์เนาะด้วยความที่ตัวสเตียรอยด์เนี่ยมันมีผลข้างเคียงด้วยจากการที่แบบมันทำให้นอนไม่หลับอะแล้วรอบเนี้ยอาจารย์แบบไม่ได้ปกติอาจารย์จะฉีดเส้นเสียงใช่ไหม เส้นเสียงของอาจารย์เนี่ยจะรักษาโดยการฉีดฉีดสเตียรอยด์เข้ากล้ามเนื้อนึกออกปะเข้ากล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อมันจะค่อยๆมันมันจะสะสมอะแล้วมันจะค่อยๆกระจายออกนึกนึกนึกออกปะแต่ทีนี้พอมันฉีดเข้าเส้นเลือดเลยความรุนแรงมันต่างกันเยอะ ไอ้ที่หนักเลยก็คือตับและไต เออ มันไม่ค่อยดีหรอกมันทำให้นอนไม่ค่อยหลับมันทำให้คือคนเราไตมีปัญหาก็นอนไม่หลับตับมีปัญหาก็นอนไม่หลับครับใช่ไหม เออ มีไมค์สักตัวเหมือนดีเจนี่ไงจ๊ะ <laughs> นี่ไงจ๊ะไมค์สักตัวหนึ่ง แชท <laughs> พอ <laughs> ไม่ใช่นายอาร์ม เออ สินค้าไม่พร้อมจำหน่ายก็แสดงว่ามันอาจจะหมดก็ได้สินค้าในตะกร้ามันหมดได้นะ เดี๋ยวดูดิ โอ้ยเฟ เนี่ยของผมยังทำได้เลย อืม บิดไปก่อน ไม่น่าจะได้สนทนาธรรมแล้วค่ะตอบเอา <laughs> ตอบคำถามเรื่องอาจารย์เรียกคนแล้วปักตะกร้าคือค่ะ <laughs> ได้ไม่มีปัญหา ผมสบายๆเลย บรรยากาศเหมือนจะ stream เกม <laughs> งัดเกมขึ้นมาเล่นดีไหม <laughs> ผมมีเกมแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยไอ้ไม่ใช่สิ Hogwarts Legacy ขอโทษ <laughs> ซื้อมาเล่น เล่นยังไม่ผ่าน chapter หนึ่งเลยอะผมขี้เกียจเล่นผมบอกตรงเลยเล่นเกมแล้วแบบเราแก่ คือเราเราแก่เกินกว่าที่จะมานั่งเล่นเกมแล้วนึกออกปะ อืม สินค้าอาจจะหมดนะถ้ามันไม่พร้อมจำหน่ายนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอดีที่สุดใช่จ้ะ คำสอนของพุทธเจ้าเราจำเป็นต้องอ่านในหนังสืออย่างเดียวหรอฟังจากครู อาจารย์จะถูกไหมก็ถูกครับทั้งสองอย่างเลย คือเวลาเราได้ยินอะไรมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะไม่จำเป็นต้องในพระไตรปิฎกนะ เราอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านให้เราไปตรวจสอบก่อนไม่ว่าจะเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์หลักทางการแพทย์อย่างเช่นให้ดื่มน้ำมะนาวแก้มะเร็งอย่างเงี้ยนึกออกปะ เราเราอย่าเพิ่งเชื่อเลยให้เราเอาไปตรวจสอบก่อนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจากโรงพยาบาลก็ดีจากสถาบันวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ถูกไหม เออเราหาข้อมูลได้ง่ายและเร็วด้วยถูกไหมอืมแต่ข้อมูลนั้นน่ะถูกต้องหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะใช่ป่ะไอ้ง่ายและเร็วอ่ะใช่แต่ข้อมูลที่เราได้มันจะถูกไหมเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยเราต้องเราต้องตรวจสอบทีนี้กลับมาที่คำสอน เรา เราฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้อย่างหนึ่ง เราก็เก็บไว้อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านแล้วเราสามารถถ้าเรามีโอกาสได้ศึกษาเพิ่มให้ศึกษาดูแล้วพิจารณาดูว่าเออตรงกับที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนไหมอย่างเงี้ยก็อย่างนี้ก็จะช่วยได้อีกวิธีหนึ่งเราศึกษาเราศึกษาแล้วเนี่ยให้เราไปปฏิบัติ เราศึกษาคำสอนไม่ว่าจะหนังสือก็ดีจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีให้เราลองไปปฏิบัติดูให้ลองเอามาใคร่ครวญตามดูว่าสิ่งที่ท่านสอน สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนกับสิ่งหรือสิ่งที่พระไตรปิฎกสอน มันตรงไหมมันตรงกับสภาวะธรรมที่เราได้เจอตอนปฏิบัติไหม อย่างเช่น อย่างเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่าอ่ะไม่ต้องพระพุทธเจ้าเอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเช่นหลวงพ่อปราโมทย์เนี่ยก็จะบอกว่าจิตเกิดดับ อ่ะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าจิตเกิดดับเรารู้แล้วว่าจิตมันเกิดดับคำถามเราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าจิตมันเกิดดับ ก็ต้องไปพิจารณาก็ต้องไปอะไรก็ต้องไปปฏิบัติเพื่อให้เห็นตามนั้น หลวงพ่อปราโมทย์บอกว่า มันเป็นทุกข์อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันนำมาซึ่งความทุกข์มันเป็นทุกข์ทั้งหมดเลยร่างกายเราเนี่ยเป็นทุกข์ คำถาม เราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราเป็นทุกข์ก็ตอนนี้มันถ้าสมมติตอนนี้เราเป็นความเรามีความสุขอยู่ใช่ป่ะเราก็ต้องเอาแหละไปปฏิบัติดูเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นทุกข์จริงไหม หลวงพ่อปราโมทย์บอกว่า หายใจเข้าเนี่ย ก็เป็นทุกข์หายใจออกก็เป็นทุกข์ ทำไมต้องทำไมเราต้องหายใจออกก็เพราะว่าหายใจเข้าแล้วมันเป็นทุกข์เฮ้ยจริงเหรอวะไหนลองปฏิบัติดูดิก็หายใจเข้าไป อย่าหยุดหายใจเข้านะหายใจเข้าไปหายใจเข้าไปอีกหายใจเข้าไปหายใจเข้าไปสักพักหนึ่งมันจะเป็นทุกข์ ทุกข์จริงป่าวะอ่ะ เฮ้ยทุกข์จริงว่ะ ทุกข์แล้วเนี่ย โอ้ยเริ่มหายใจไม่เข้าแล้ว ทุกข์ไหมเนี่ยทุกข์แล้วก็เลยต้องอะไรหายใจออกเพื่ออะไรเพื่อแก้อาการของการหายใจเข้าเอ้าทุกข์จริงนี่หว่าแสดงว่าอะไรแสดงว่าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเป็นไงถูกต้องตรงจริงตามนั้นนี่ไงการพิสูจน์ใช่ป่ะเออ พ่อแม่คงเป็นห่วงอาจารย์มากใช่จ้ะ ถ้าเราไม่ทำคลิปเราปักตะกร้าไว้เฉยๆได้ไหมครับได้ครับได้ถ้ามีคนมาซื้อในตะกร้าเราเหมือนถ้าเขาเข้ามาที่ช่องเราแล้วซื้อของในตะกร้าเรา เราก็จะได้ค่าคอมด้วยอืม แอดแหลม stream แข่งกับตาเอกเลย <laughs> ไม่เอาจ้ะ <laughs> โอ้ยผมยังติดตามตาเอกอยู่เลยนะครับ อืม เอกฮาร์ล็อกเกอร์ เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี แต่ว่าไม่ไม่ไม่เป็น เอฟ ซี ตัวยงขนาดนั้น ไปฟังธรรมจากพระอาจารย์สมทบมาปิติมากอนุโมทนาด้วยนะครับแอดแหลมใครเฝ้าไข้ให้อาจารย์เบื้องต้นไม่มีนะเอ่อถ้ามีจะเป็นคุณน้ำตาลน้องสาวอาจารย์นะครับ ยาสเตียรอยด์คือยากดภูมิกินมากทำให้ร่างกายบวมกระดูกพรุนใช่จ้ะ <laughs> ใช่จ้ะเห็นด้วยจ้ะ อาจารย์ไม่สบายเหรอคะอาจารย์นอน admit อยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ กินอาหารช้าเข้าไปพอขับถ่ายไม่ออกแค่นี้ก็เป็นทุกข์แล้วใช่ไหมเออเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้อ่ะ อืม ถ้าตุยแล้วไปนรกเขาจะตอบคำถามยมศาสตร์ได้เหรอคะเขาจำได้เหรอคะ อืมหมายถึงยังไงจำได้จำไม่ได้ ไม่สิ เราต้องคือเวลาที่ตายไปแล้วไปนรกแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาได้อัตภาพของการเป็นสัตว์นรกแล้วถูกไหม เออแสดงว่าถ้าได้เป็นสัตว์อัตภาพของสัตว์นรกแล้วเขาอาจจะจำได้ก็ได้อืมหรือจำไม่ได้ก็ได้อันนี้ผมไม่รู้ เออไม่รู้รับรองไม่ได้แต่ว่าหมายถึงถ้าเขาไปเจอยมศาสตร์จริงๆอ่ะเขาก็เป็นกลายเป็นสัตว์นรกไปแล้วเรียบร้อยไงบางทีอ่ะสัตว์นรกเนี่ยมันเป็นโอปปาติกะเนาะมันตายปุ๊บมันไปเกิดเลยอย่างเงี้ยมันไปเกิดแล้วโตเลยอ่ะโตเลยพร้อมรับความทุกข์ทันทีเนี่ยสัตว์นรกเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเขาบางทีเขาอาจจะจำจำสิ่งที่ตัวเองได้กระทำมาได้ก็ได้ในชาติเนี่ยอืม สวัสดีครับแอดแหลมสวัสดีครับแอดแหลมอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ ก็เอ่อรอ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับรอ เอ็ม อาร์ ไอ ตอนสามทุ่มตอนสามทุ่มเดี๋ยวสองทุ่มผมจะปักตะกร้าละ เราคุยกันเราคุยกัน นั่งคุยกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหน จริงๆเนี่ยผมอยากนั่งเล่นศึกษาพวกระบบ TikTok Live Studio มากเลยอ่ะมันมีลูกเล่นให้เล่นเยอะดี มันสามารถย่อขยายอะไรเงี้ยมีโกงมีเกมมีเพิ่มเนี่ย multi widget เนี่ยดูดิ เห็นปะ เห็นปะนี่แล้วก็มันก็จะมีคอมเมนต์เห็นปะ เนี่ย เนี่ยมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยเนี่ย ดูดิ แล้วผมขยายเล่นได้ด้วยเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ มันมีอะไรให้เล่นเยอะอะทุกคน อยากเล่นแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคือคือนึกออกป่ะเดี๋ยวถ้าผมเล่นเสร็จใช่ป่ะเรารู้ระบบมันแล้วทำอะไรอะไรได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ เอาพวกเนี้ยเอาไปทำพอดแคสต์ให้อาจารย์แล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นพอดแคสต์แบบฉ่ำๆเออแล้วเรื่องของไฟอย่างเงี้ยไฟ ไฟเอ่ยเรื่องของระบบไฟแสงสีเสียงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะจัดให้แบบดีอืมดีเลย นะแล้วไมค์อาจารย์เนี่ยที่ทุกคนได้ยินเสียงผมแบบเนี้ยนะ ที่เสียงมันโอเคใช่ไหมหลายคนบอกว่าโอเค เสียงเนี่ยอันนี้คือยังแบบเบเบนะอ่าเบเบอยู่แต่ว่ามันก็เป็นมาตรฐานสำหรับ podcaster เนาะคนที่แบบจะทำพอดแคสต์อะไรเงี้ยไมค์เนี่ยโอเคเลยแต่ถ้าใครถ้าแบบของอาจารย์เนี่ยจะเป็นไมค์ที่ดีดีแบบดีเลย <laughs> ดีเลยหมายความว่าไงราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเป็นไมค์ที่ของชัวร์ไมค์ชัวร์นะครับ เอส เอ็ม เจ็ด บี เออประมาณนี้นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน แนวแนวนั้นแหละ ก็อันนั้นจะเป็นไมค์ที่จะซื้อด้วยนะครับที่จะแบบจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบเราจะสั่งซื้อมาแล้วทำพอดแคสต์ให้อาจารย์นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยคือรายการของอาจารย์อ่ะก็จะมีแผนในการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาด้วยเนาะที่มามาที่สตูที่บ้านเลยแล้วก็พูดคุยกันนะสนทนาธรรมกันแบบตัวต่อตัวแบบนี้นะครับแต่ของแหลมเนี่ยกับที่จะทำกับแอดแอดมินพี่หมีแอดมินปัดแล้วก็แอดมินลิสานะครับสี่คนเนี่ยแล้วก็มีผมทั้งสี่คนเนี่ยแก๊งถูลู่ถูกังของพวกเรานะครับ <laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่อก็เลยใช้ชื่อถูลู่ถูกังไปก่อน ทีนี้ ไอ้นี่เดี๋ยวพวกเราจะมีการทำพอดแคสต์ด้วยนะครับเป็นสนทนาธรรมกันแล้วไม่เชิงสนทนาธรรมกันแบบจ๋าๆอาจจะเป็นเรื่องของหยิบยกเราจะหยิบยกหัวข้อต่างๆของเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกระแสสังคมในอาทิตย์นั้นนะครับอะไรที่เป็นข่าวอะไรที่แบบเอ่อเราสามารถพูดคุยเข้ามาในเรื่องของธรรมะได้แล้วแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างพี่หมีเนี่ยเขาสี่สิบบวกเขาก็จะมีความคิดในแบบหนึ่งถูกไหมของความเป็นผู้ใหญ่ของเขาอย่างผมกับปัดเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันก็ปัดก็จะมีมุมของคนที่เคยผ่านสายมูมาก่อนเคยอ่าไม่ใช่เคยตอนนี้คือมุมมองของการเป็นนักธุรกิจเป็นยังไงนี่ปัดก็จะมีมุมของของของปัดอย่างผมก็ศึกษาธรรมะด้วยก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาในการเป็นลูกจ้างในการ ใช้ชีวิตมาก็ ทั้งสองคนก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเสร็จแล้ว ลิสาเนี่ยก็จะเป็นแอดมินก็แอดมินลิสาเนี่ยก็ยังเด็กอยู่ก็จะมีมุมมองในมุมของเด็กแล้วก็ในมุมมองของคนที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นวัยรุ่น Gen Z แบบนี้ เออมันมันก็จะมีมุมมองในแตกต่างที่แตกต่างกัน แล้วในอนาคตถ้าเราทำไปเรื่อยๆเจตนาในการทำเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเจตนาในการทำเราไม่ได้ต้องการรายได้เราไม่ได้ต้องการ ทำเพื่อเงินแต่ถ้ามันมีสปอนเราก็เอา <laughs> มันมีปุ่มกองตรงไหน <laughs> คือเราเราเจตนาเราคือเราต้องการที่จะ ให้ธรรมะเข้าไปแทรกอยู่ในกระแสสังคมในในทุกแบบดราม่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมุมมองของแต่ละคนเป็นยังไงให้เอามาเล่าให้ฟังกันแบบนี้น่าจะดีน่าจะเป็นประโยชน์เจตนาที่หลักๆเลยคือประโยชน์ก่อนเราเอาประโยชน์เป็นที่ตั้งก่อนเออแล้วเรื่องอื่นๆเราค่อยว่ากันมันจะแตกลายไปเป็นอะไรว่ากันอีกทีนึงแต่สุดท้ายแล้วเรามันต้องมีประโยชน์อืม สัมภาษณ์มุมมองของโชคกับหมีด้วย <laughs> หมากับแมวอะนะอืม ไม่น่ามั้ง มันจะพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย อ่าอ๋อแล้วก็เออซึมเศร้าใช่ไหมซึมเศร้าเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีพอดแคสต์เกี่ยวกับซึมเศร้าด้วยเหมือนกันก็จะให้คนที่แบบขึ้นไมค์นั่นแหละขึ้นไมค์มาถามตอบอย่างเงี้ยนะครับอืม ไอ้แหลมอยู่ถึงกี่ทุ่มก็เดี๋ยวอีกสิบสองนาทีนะเดี๋ยวอีกสิบสองนาทีเดี๋ยวจะไลฟ์สดปักตะกร้าเอาสินค้าอาจารย์มาขาย ผมกำลังกำลังพิจารณาอยู่ว่าจริงๆน่าไม่น่าจะเอาเจ๊แหลมมานะเจ๊แหลมน่าจะตายไปแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอาจจะเออขายแบบนี้แหละขายแบบนี้แหละ ขายแบบสไตล์แหลมๆนี่แหละฮะอืม แอดแหลมรู้ไหมว่าโชคดีมากๆนะคะ ไม่รู้เลยครับจริงๆแล้วผมคิดว่าผม เออมันบางบางครั้งเราก็คิดนะว่าแบบเราอะโชคดีเว้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความเป็นโชคมันคือการสร้างเหตุสร้างปัจจัยเราสร้างเหตุสร้างปัจจัยผมอะตั้งเจตนาพอตั้งเจตนาปุ๊บเราก็สร้างเหตุสร้างเหตุสร้างเหตุให้ไปถึงเจตนานั้นให้เจตนานั้นยังดำรงคงอยู่ได้ทำให้ส่งผลต่อเจตนานั้นแบบนี้แน่ ประมาณนี้อืม มาไม่ทันเจ๊แหลม เจ๊แหลมเป็นอดีตไปแล้วจ้ะอาจารย์บอกเลยว่ามันแบบมันเพ้อเจ้ออืมผมก็ผมก็พิจารณาดูแล้วแหละว่ามันเพ้อเจ้อจริงๆเพราะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเราพยายามเสแสร้งแกล้งทำให้เป็นแบบนั้นสุดท้ายแล้วมันจะนอนเนื่องในสันดานเรานึกออกปะสันดานผมเนี่ยแหละไม่ใช่สันดานใครสันดานตัวผมเองแล้วมันเป็นโทษเป็นภัยผมเห็นพิจารณาเห็นโทษแล้วก็เลยโอเคไม่เอาละวาง ไม่ทำดีกว่า อังอังอัง <laughs> ทรงผมโนบิตะ อังอังอังโดเดโมดาอิซุกิโดราเอมอน แอดใครอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์คะไม่มีนะเบื้องต้นไม่มีนะฮะเบื้องต้นไม่มีนะก็จะเป็นถ้ามีก็คือจะเป็นคุณน้ำตาลแต่คิดว่าไม่น่ามีเพราะว่ามันรบกวนอาจารย์พักผ่อนอาจารย์เป็นคนตื่นง่ายนะทุกคนเสียงกิ๊กเดียวเนี่ยรู้ตื่นเลย ตื่นเลยกึกกึกเนี่ยรู้เรื่อง <laughs> ตื่นง่ายขนาดไหนเอางี้ดีกว่าถ้าอาจารย์ได้ยินเสียงกลตัวเองคือตื่นอะ ตื่นง่ายปะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเออใช่เดี๋ยวก็ปักตะกร้าด้วยแล้วมีคำถามอะไรก็ถามกันมาเดี๋ยวก็นั่งตอบสนทนากันคุยกันนั่นแหละอืมไม่มีได้มีอะไร คุยกันไป พูดสินค้าไปสบายอืมขายของ ขายของจะขายของ แบบนี้แหละค่ะบางครั้งต้องทำอะไรสนุกสนุกให้คลายเครียดบ้างใช่ ทวนวันนี้ผมเชื่อผมมั่นใจเลยว่าทุกคนแบบ หลายๆคนเนาะไม่ทุกคนหรอกหลายๆคนอ่ะใจแป้วใจแป้วที่แบบอาจารย์อาจารย์ยกเลิกยกเลิกวันเสาร์อาทิตย์แล้วอาจารย์ต้องไปโรงพยาบาลพวกเราเป็นห่วง กลัวว่าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยจะจะเป็นอาการหนักแล้วแบบจะต้องพักยาวเนาะหรือเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากๆจะต้องแบบมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าใจผมเข้าใจเลยมันเหมือนกับเราแบบเราเรามีคนที่เรารักอะ แล้วคนที่เรารักกำลังบาดเจ็บคนที่เรารักกำลัง มีความทุกข์กุ้มลุมมีโรคภัยไข้เจ็บกุ้มลุมแบบเนี้ย เออมันทำให้เราเป็นทุกข์มากถูกป่ะ ใช่ไหม มันทำให้เราเป็นทุกข์เป็นทุกข์แล้วเราก็เป็นแล้วเราก็ปรุงแต่งเว้ย เราก็ปรุงแต่ง แล้วโดยมากนะเชื่อเหอะโดยมากปรุงแต่งไปในทางอกุศลหมด จริงไหม เออโดยมากเราจะโอ้โหมีความเศร้าหมอง มีความกลัวมีความอะไร มีความแบบ มีความคิดไม่ดีอะว่าแบบอาจารย์กูจะตายป่าวะอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดบางคนไม่คิดไม่เป็นไรใช่ป่ะบางคนก็ห่วงว่าเดี๋ยวอาจารย์อาจจะผ่าตัดหรือเปล่าว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับสมองไหมทำไมปวดหัวบ่อยแล้วอาจารย์เป็นนานแล้วใช่ป่ะ มันมีเหตุมีปัจจัยให้เราอะไรให้เรากังวลใช่ไหม เออแต่ทีนี้เราลองคิดดูอ่ะพิจารณาง่ายๆ พอผมมาบอกข่าวพอพี่หมีมาบอกข่าวพอเราเห็นข่าวใน Facebook ว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นอะไร อาการไอความทุกข์ที่เกิดขึ้นความกังวลใจความเศร้าที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นไง ดับยัง ดับแล้วเรียบร้อยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เห็นป่ะ เนี่ยลองสังเกตตัวเองดูดิ มันเป็นแบบนี้เลย บางทีเราอ่ะเออเนี่ยเราสงสารอาจารย์ตั้งแต่เมื่อวานที่อาจารย์ปวดหัวไม่หยุดใช่ป่ะ จนมาถึงตอนเช้าอย่างเงี้ยอาจารย์บอกนะว่าตั้งแต่ตีสามอ่ะรู้สึกตัวแล้วปวดหัวมาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ แล้วออกแบบโห ผมแบบแม่บอกอยู่ปวดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแบบนอนก็แบบเข้าใจไหม กินยาพรสแตนก็ไม่หายแล้วพรสแตนมันยาแรงนะใช่ป่ะผู้หญิงอะนะจะรู้ผู้หญิงจะรู้เพราะว่าเวลาเขาปวดท้องเมนมากๆเขาต้องกินยาพรสแตน เออแล้วพรสแตนเนี่ยมันมีมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีเอฟเฟกต์ต่อตับเยอะเพราะว่ามันยามันแรง อืม อาการเวียนหัวก็ยังมีอยู่นะอาจารย์ยังมีอาการเวียนหัวอยู่นะทีนี้เราลองเราลองสังเกตใจเราดูสิว่ามัน มันโน้มเอียงเทเอียงไปทางไหนใช่ป่ะอืมแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเราของพวกเนี้ยเราอย่าลืมนะอารมณ์เศร้าหมองพวกเนี้ยก็เกิดก็ดับใช่ป่ะ เออก็เกิดก็ดับอืม อ่า นี่เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู วิธีการทำให้เต็มจอทำตะแคงลองตะแคงจอดูนะครับ ทำแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะนี่จ้ะ นี่นี่เห็นเปล่ามันมีปุ่มนี่ไง นี่มีปุ่มอยู่นี่ นี่มีปุ่มอยู่ ปึ๊บ กดปุ่มปึ๊บมันจะตะแคงเห็นเปล่านี่ฮะ จอใหญ่จอใหญ่แบบนี้เลยจ้า จอใหญ่แบบนี้เลยจ้า สามารถสามารถทำได้นะ แล้วจริงๆถ้าไลฟ์สดแบบเนี้ยถ้าไลฟ์สดแบบเนี้ยคอมเมนต์มันจะไม่โดนบังมันจะผมใส่ชุดขาวใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดว่าผมทำจอใหญ่อ่ะคอมเมนต์มันจะโดนมันจะมองไม่เห็นคอมเมนต์ตัวเองใช่ป่ะ เออทำแบบนี้เลยทำแบบนี้ พี่ยังแพ้เลยค่ะพอนสแตน <laughs> ชมแนวนอนดีกว่าใช่เออชมแนวนอนได้นะอนุโมทนานะครับ ต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันคุณหมอเบื้องต้นให้หนึ่งวันครับหนึ่งวันก่อนแล้วดูผล เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีนึงแล้วหมอจะพิจารณาว่าให้พักพักต่อไหมนะครับ สวัสดีพี่อุ้ยด้วยนะพี่อุ้ยสวัสดีครับ อาการเวียงเป็นไงบ้างคะอากังเวียงอ่ะอากังเวียงก็ยังไม่ค่อยเลยถ้าถ้าอาจัง <laughs> ถ้า <laughs> พอเอออาจารย์เวียนหัวก็ยังไม่ค่อยดีครับอาจารย์บอกยังเวียนหัวอยู่นะมันปวดหัวแหละ ต้องได้เห็นอาจารย์เป็นพระสงฆ์โอ้สาธุนะครับอยากให้อาจารย์เป็นเป็นพระสงฆ์เหมือนกัน อาจารย์พวกเราไม่เป็นอะไรหรอกครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นอืมสาธุนะครับไม่มีอะไรเราเราพยายามอย่าอย่าปรุงแต่งเยอะเพราะรู้ไหมว่าทำไมเราถึงปรุงแต่งเพราะว่าตอนคือผมเข้าใจ เวลาที่คือตอนที่อาจารย์หายไปอ่ะแล้วเรารู้ว่าอาจารย์แค่ไปโรงพยาบาลเรารู้แค่นั้นอ่ะ มันเป็นอะไรมันเป็นความไม่รู้อาการใช่ป่ะพอมันไม่รู้มันจึงอะไรมันจึงปรุงแต่งใช่ป่ะคิดไปต่างๆนานาเลยอาจารย์กูจะเป็นอะไรป่ะวะต้องผ่าตัดสมองป่ะวะผมยังปรุงเลยเพราะว่าอาการอาจารย์อ่ะเหมือนตอนเหมือนผมตอนอยู่ป สี่ ผมอ่ะเคยเป็นเยื่อหุ้มในสมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคือถ้าเกิดว่าไม่รักษาตายนะเออเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วมันปวดมันปวดบีบบีบอยู่อย่างเงี้ยบีบหัวแล้วตอนนั้นอ่ะผมแค่ป สี่อ่ะร้องทั้งวันร้องจนแม่ทนไม่ไหวร้องจนพ่อทนไม่ไหวต้องพาไปโรงพยาบาลอ่ะ รักษายังไงรู้ป่ะ ฉีดยาเข้าไปที่กระดูกสันหลังฉีดเข้าไปเลยเข็มยาวเข็มยาวมากเข็มยาวประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วฉีดเข้าไปอ่ะฉีดเข้าไปที่ไขสันหลังเพื่อที่ให้ยามันขึ้นไปรักษาสมอง เออผมยังกลัวเลยเพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะพักยาว <laughs> พักยาวจ้า อืม เห็นไหมทีนี้พอพอเราฟังข่าวแล้วปุ๊บเป็นไงผัสสะกระทบปุ๊บเหตุปัจจัยที่ที่ทำให้เราเป็นทุกข์เป็นไงดับนี่ไงความทุกข์ก็ดับตามไปแบบนั้น นั่นเองไม่มีอะไรเราแค่ปรุงแต่งเพื่อให้ความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเรามีอวิชชาเพราะมันไม่รู้พอมันไม่รู้มันจึงปรุงแต่งแล้วยาวเลยเห็นเปล่าไล่มาจนถึงความทุกข์นู่นน่ะ เร็วพึบพับพึบพับทุกข์แล้ว เวียนกับปวดคนละอาการกันนะคะใช่ครับแต่เราอย่าลืม อาจารย์ปวดหัวด้วยแล้วอาจารย์ก็เวียนหัวด้วยไงอืม พี่หมีดูแลอาจารย์หรือคะจะเป็นคุณน้ำตาลนะครับถ้ามีคนอยู่กับอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้อยากให้ใครอยู่ด้วยมันวุ่นวายอ่า ถ้าจะมีก็คือเป็นคุณน้ำตาลถ้าไม่ใช่คุณน้ำตาลก็จะไม่มีใครอยู่พี่หมีก็จะกลับบ้านผมเนี่ยอยู่คอนโดผมแล้ว นะครับไม่มีใครได้อยู่นะ อาการเหมือนเส้นเลือดในสมองตีบเล็กน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ม อาร์ ไอ ตอนสามทุ่มเราจะได้รู้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันมา เดี๋ยวจะปักตะกร้าแล้วเดี๋ยวมาคุยต่อขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ หนึ่งนาที เดี๋ยวมา ขอโทษขอโทษ ลืมบอก ลืมลืมลืมกดลืมเปิดมิวอะสิเปิดไมค์โอ้ย ไปกดหมูเต้ครับ <laughs> มือไปโดนหมูเต้ <laughs> หมูเต้หมูเต้ นี่เห็นไหม โอเคผมตั้งไมค์ไว้นี่นะนี่ไมค์อยู่นี่ ชัดไหม มือนี่มือไปโดนผมไม่นี่ไงขยับอันนี้มา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสินค้ามาวางนะฮะ เราจะเอาสินค้ามาวางมาวาง ปักตะกร้าก่อน add product นี่ ได้ยินเสียงชัดแล้วขอบคุณนะครับมาแล้วมาแล้วรอแป๊บนึงนะผมปักตะกร้าก่อน อุ้ยแอดมินปักตะกร้าให้แล้วขอบคุณมากเลยครับ ปักหมดยังอ่ะ add product ตรงนี้ เอ่อ อันนี้มา น้ำพริกมา เออ โอเค แก้วเกิลจ้ะย่ามจ้ะย่าม <coughs> เดี๋ยว มันจะมีชาของของคุณวีด้วย มันจะขยับยังไงล่ะทีนี้ มันขนมกายศาสตร์ อืม มา โอ ยู วัน มา โอเค ได้แล้ว ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับ แอดมินผมมีคนเดียวแหละ ลิสา <laughs> ขอบคุณลิสาด้วยนะฮะ อืมหือ โอเคจ้า มา ส่วนแอดปัดมาช่วย เออ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเพื่อนปัดนะ รอเพื่อนปัดแจ้งอีกทีนึง แอดปัดสามารถทักทักไลน์มาหาแหลมได้ เพราะว่าแหลมแหลมไลฟ์ในคอมนะครับ สามารถคุยกันในไลน์ได้นะ หุงข้าวเองนะครับ ได้ครับมามา พรุ่งนี้ผมอยู่ เดี๋ยวให้แม่ คือผมแม่ผมอยู่ใกล้ๆแม่ผมจะทำกับข้าวมาให้นะครับ ได้กินอาหาร ได้กินอาหารฝีมือแม่อีกแล้วพรุ่งนี้ <laughs> ใครไม่ได้กินอด <laughs> เดี๋ยว มันมีน้ำพริกอีก เดี๋ยวผมไปเอา เดี๋ยวขอไปเอาตะกร้ามา ไปเอาน้ำพริก ไปเอา อะไรอ่ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาไปย่างปลาร้าเดี๋ยวเอามาแป๊บนึง